คุณป๋าค่ะ
ทำไมคะ
หนูมีความรู้สึกว่าช่วงเปิดตัวป๋าไหนๆไม่มีแดนเซอร์แล้วจริงๆกรรมการอ่ะก็เต้นได้นะคะ
ทำไมเราต้องทำด้วยล่ะ
ก็เหลือกันแค่นี้ตั๊ก
คุณแม่
เหลือกันแค่นี้
คุณแม่ไม่สังเกตเหรอเราทำงานน้อยจะตายเกิดเขาปลดใครอีกทำไงล่ะ
เขาไม่ปลดเราหรอกไม่ต้องกลัวเขาไม่ปลดเราหรอกเพราะเขาปลดเราไปเขาหาใครมาแทนพวกเราไม่ได้ลูก
เพราะเราเก่งอะเหรอ
เพราะเราถูกเพราะเราถูก
ผมอยากจะบอกว่า
ใช่ไหมราคาถูก
การที่เราจะปลดใคร
ครับ
มันจะต้องเริ่มต้นที่มีจุดแตกต่าง
ไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือนคนอื่นดูสิครับ
ดูยังไงวะพี่
ดูที่ไมโครโฟนเขาสิครับ
ดูที่มันเออว่า
เห็นไหมครับ
คนอื่นดำหมดแล้วเขาชมพูอยู่คนเดียว
ก็ดำแล้วนี่ก็ดำแล้วนี่
ใส่ปอกไว้ครับ
เออไหนๆคุยเรื่องนี้หนูสงสัยอ่ะ
ทำไม
ทำไมเรียกถุงยาง ก็ในเมื่อถุงมือใส่มือก็เรียกถุงมือ
ครับ
เท้าใส่ถุงเท้าก็เรียกถุงเท้า แต่พอใส่ไอ้นั่นทำไมต้องเรียกถุงยางอ่ะ
แล้วใจเรียกอะไรครับ
ถุงถุงอะไรก็ไม่
เฮ้ยนุ
เฮ้ยหล่อ
มึงหล่อว่ะมึงหล่อนุมึงหล่ออะไร
ตั้งใจจะไว้ผมทรงนี้ไปจนถึงอายุเท่าไหร่ฮะ
ไปเรื่อยๆครับ
นี่
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดไว้ผมทรงนี้ไว้ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ห้าสิบเอ็ดใช่ไหมตอนนี้ทรงนี้เหมือนอำพลแต่ถ้าสักเจ็ดสิบแปดสิบจะเป็นเหี่ยวฟ้าเหี่ยวฟ้าพี่
ขอบคุณครับ
เออได้พี่
ว่างไหมว่างไหมตบ
ไม่ไม่ตบเพราะว่าเห็นด้วยเพราะว่าเห็นด้วย นี่แหละเรื่องที่เขาหันมาคุยเมื่อกี้นี่แหละ
นี่นี่นี่ชอบนี่ชอบนี่ชอบออกอาการเนี่ยดูกูดูแววตามึงรู้
ไม่ติดเลยไม่ติดเลยได้
แม่ทำให้นึกถึงย้อนไปตอนเราอายุห้าสิบเอ็ดเหมือนกัน
ผมลากใจ ผมลงมาสองข้างข้างหน้าข้างหน้าไปหน้ามาแล้วข้างนี้สองข้าง
อ๋อที่เดินไปไหนเขาทักว่าพี่ออนนภามา
เอาเอานุยอ่านี่นี่นี่
อ๋อพี่แอดเคยไว้ตรงนี้เหมือนกัน
อ่าแล้วเตะบอลแล้วเตะบอลแล้วมงมงเช็ด
อ๋อ
ชอบ
ไปหมดเลยไปหมดเลย
พี่หนุ่ยเนี่ยอยู่เพชรบุรีใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ย
เพชรบุรีอีกแล้ว
เพชรบุรี
ของดีเพชรบุรีมาอีกแล้วเนี่ยเอาก่อนที่จะได้
ครับ
โป่งหินเหล็กไฟไง
โป่งหินเหล็กไฟของดีเพชรบุรี
อยู่อำเภออะไรฮะ
เขาย้อยครับ
เขาย้อยเอ้า
บ้านเดียวกับ
บ้านเดียวกับเนตรเนตรเนี่ย
เนตรเนตรนักร้องเก่าที่วงเคยร้องอยู่ด้วยกันเคยเคยเอามาร้องเป็น
เนตรเขาได้แชมป์ไปแล้วนะ
ส่วนมากนักร้องคนนี้ไปงานไหนก็จะนอนบ้านเจ้าภาพแล้วกลับเช้า
อ๋อ แล้วเรา
เบอร์ไปโทรคุยกันได้ไหมฮะ
ภูมิใจคนบ้านเดียวกัน
นี่อยู่ในช่วงโควิดเนี่ยกูเข้าใกล้มึงไม่ได้
ชอบลูกเตะข้างชอบลูกเตะข้าง
ถ้าเป็นซาร่าเป็นไงป๋าจะอย่างนี้ไหมเออเห็นไหมป๋าได้บริหารอารมณ์
มึงได้มาเพราะซาร่าไม่ว่างหรอกกูจะบอกให้
เจอมาแล้วมันบอกอุ้ยมาก็สนุกนะแต่หนุ่ยมาอีกแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
บอกที่นี่ให้ถูกที่นี่ให้ถูกมันไม่มาแล้ว
ซาร่าซาร่าซาร่า ตักตักตายแล้วนะตักตายแล้วนะ ตักตายแล้วรีบมาเลยลูกรีบมาเลยจ้าลูกรักจ้า จ้าลูก
ลูกรักว่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเนี่ย ได้กินมื้อเที่ยงแล้วมันก็ตายแล้วแหละลูก นะลูกนะ